บ้านคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ แต่ในวันนี้วันสุดท้ายของการเข้าค่าย ทุกๆคนสามารถก้าวผ่านมันมาได้ นั่นก็แปลว่าทุกคนสามารถชนะใจตัวเองได้แล้วค่ะ ค่ายนี้ยังสอนให้เราใช้ชีวิตแบบวิถีไทย อยู่อย่างไทย ปฏิบัติอย่างไทย เทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ หลายบางคนอาจจะคิดว่ามานั่งฟังแบบนี้เราจะได้อะไร มาอบรมแบบนี้เราจะได้ประโยชน์อะไร ดิฉันเชื่อและมั่นใจว่าในวันนี้วินาทีนี้ณจุดจุดนี้ ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ทำมา มันถูกปลูกฝังลงในจิตใต้สำนึกของทุกคนแล้ว ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ที่ได้ให้โอกาสดิฉันกับและเพื่อนๆมาอบรมในวันนี้ ขอขอบคุณผู้อำนวยการคณะครูโรงเรียนทุกโรงเรียนเลยค่ะ ที่ได้พาลูกศิษย์ของทุกท่านมาพบกับเพื่อนๆ ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์กัน และก็ขอขอบคุณพี่เลี้ยงทุกๆคนนะคะ ที่ได้คอยดูแลคอยช่วยเหลือในทุกๆเรื่อง และที่สำคัญค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณครูผู้ฝึก และก็คุณครูผู้บรรยายทุกๆท่าน ที่ได้มอบทักษะชีวิตให้กับพวกเราทุกคน และท่านก็ยังได้มอบสิ่งสิ่งหนึ่งที่มีค่ามากที่สุด นั่นก็คือรางวัลชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ